ดอกไม้นั่นน่ะ เข้าไปได้เปล่า ให้แม่จับไหม
จับ
โอเค มา แม่พาไปค่ะ มายกขาสูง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 โอเค ไป โอ้โห นี่ดอกไม้สวยจังเลยค่ะ
ระวังต่อได้
สวยไหม เก็บสิ ลองเก็บหนึ่งดอกสิ เก็บมาหนึ่งอัน
อัน
ว้าว
ว้าว
สวยไหมคะ
สวย
สวยไหมคะ
ให้แหลม
หืม ฮ่า ไหมคะ
สวย
สวยไหมคะ สวยไหม สวยเยอะๆเหรอ ก็อย่าไปเหยียบเขาสิ เขาสวยๆน่ะ